สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CRPim Preem กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนไปเล่น Weibo แบบ basic basic เบื้องต้นกันค่ะ ใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะคะ สามารถเล่นไปพร้อมๆกับพิมพ์ได้เนาะเล่นไม่ยากเลยค่ะ แค่ติ่งอย่างเรานะคะ เล่นได้แบบเบื้องต้นก็โอเคแล้วค่ะทุกคน อันนี้สำหรับคนที่มีบัญชี Weibo แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถไปสมัครได้เนาะอาจจะสมัครยากนิดนึงนะคะ ขอให้ทุกคนลองต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต้องมีสักวันที่ได้แน่นอน โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เปิดแอป Weibo พร้อมกันนะคะ แล้วเราไปลองเล่นกันเลย โอเคค่ะ ทุกคนทุกคนเข้าแอป Weibo พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะสอนไปทีละ step step เนาะ เอาให้ทุกคนแบบพอเล่นได้แบบเบื้องต้นแบบ basic เนาะ โอเค พอเข้าแอปแล้วนะคะ ถ้าต้องการติดตามดาราจีนคนไหนนะคะ ก็ให้ไปที่ Discover ค่ะ นี่เดี๋ยวพิมพ์จะวงไว้ให้เนาะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย อ่า สมมติพิมพ์ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ดาราที่เราจะติดตามนะคะ แล้วก็กด follow ได้เลยค่ะ โอเค นี่ พอกด follow ปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวพิมพ์จะพาไล่ไปทีละตัวเนาะ เอาแบบพอเข้าใจเนาะ ต่อมานะคะทุกคนเห็นคำว่า message ไหมคะ นี่ก็จะเป็นข้อความที่เราสามารถพิมพ์ข้อความส่งไปให้เขาได้เนาะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ตอบกลับมาเนาะ เพราะเขาเป็นดารา เขาอาจจะตอบเราเป็นบอทก็ได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ฟินใช่ไหม โอเค ต่อมานะคะ ถ้าต้องการแจ้งเตือนจากคนที่เราติดตามนะคะ ให้กด subscribe นะคะ พอกดปุ๊บ เขาก็จะให้เราเลือกว่าต้องการแจ้งเตือนทั้งหมดไหม หรือว่าต้องการแจ้งเตือนเฉพาะเนื้อหาโพสต์วิดีโอ หรือว่าแจ้งเตือนเฉพาะไลฟ์สดนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ต่อมานะคะ Special Follow เป็นแจ้งเตือนติดตามพิเศษ คล้ายๆกับติดดาว Facebook บ้านเรานั่นเอง เราจะกดก็ได้เนาะ โอเค ส่วน Edit Group นะคะ ก็เป็นการแก้ไขชื่อกลุ่ม แก้ไขกลุ่มนั่นเอง ส่วน Set Alias นะคะ ก็จะเป็นการตั้งนามแฝง ก็คือเราสามารถตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้ดาราที่เราติดตามได้เนาะ พอเวลาเขามาโพสเนี่ย มันจะไม่ใช่ชื่อแอคเขาแล้ว มันจะเป็นชื่อที่เราตั้งนั่นเอง แล้วก็ unfollow นะคะ ก็คือเลิกติดตามนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะทุกคนเห็นคำว่า recommend ไหมคะ ก็คือการแนะนำคนอื่นเพิ่มเติมนั่นเอง อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรบุคคลที่สามก็คือคนที่ติดตามร่วมอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องการติดตามเพิ่มไหมอย่างเงี้ยเนาะ ต่อมาค่ะทุกคนไล่มาที่ด้านบนของเขาบ้างเนาะ นี่เดี๋ยวพิมพ์จะวงไว้ให้ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ เป็นรูปคล้ายๆทีวีก็คือจื้อโปนั่นเองก็คือการถ่ายทอดสด เวลาที่เขามีตารางถ่ายทอดสด ก็จะมีทั้งเคยถ่ายทอดสดแล้ว แล้วก็ ที่จะถ่ายทอดสดในอนาคตนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเห็นรูปเพชรไหมคะ นี่นะคะที่คนจีนเขานิยมเรียกว่าชาวฮว่านั่นเอง เป็นเหมือนแหล่งรวบรวมข้อมูลของคนที่เราติดตามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอข้อความทั้งของแฟนคลับแล้วก็ของดาราที่เขามาโพสต์นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวชาวฮว่าเนี่ยสำคัญมากค่ะสำหรับติ่งจีนอย่างเรานะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ พิมพ์ก็จะมา บอกว่าชาวฮว่านั้นมีความสำคัญอย่างไรกับติ่งเรานะคะ อย่าลืมติดตามกันไว้เลย มันสำคัญมากทุกคน ใครที่เป็นติ่งจีนติ่งดารานะคะ แล้วต้องการที่จะแบบว่า อยากติดตามเขาให้ถึงที่สุดนะคะ จะต้องเล่นเจ้าตัวเชาฮว่านี่ให้เป็นเนาะ โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ทุกคนเห็นข้างๆเจ้าตัวเชาฮว่าไหมคะ นี่ก็สำคัญอีกค่ะ ก็คือเฝินซื่อฉวนนะคะ ก็คือฐานแฟนคลับค่ะ คือกลุ่มแฟนคลับแบบทางการนั่นเอง ซึ่งพอคลิกเข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นกลุ่ม เป็นแบบกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มธรรมดาที่แฟนคลับตั้งกันเองเนาะ แต่เป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้การดูแลของทีมงานของดาราและแฟนคลับหลักของดารานั่นเอง ซึ่งบางกลุ่มนะคะ ก็จะมีดาราที่เราชอบเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยค่ะ ทุกคนคงเคยเห็นใช่ปะ อย่างพิมพ์นะคะ ก็อยู่กลุ่มของเจ้าลู่ซือค่ะ ไม่มีเจเนาะ แต่เป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้ทีมงานของเขานั่นเอง ซึ่งเขาก็จะมีกฎต่างๆมากเลย พิมพ์ใช้เวลาหนึ่งเดือนคือสิงเว่ยป๋อนะคะ แบบ คือต้องเข้าทุกวันอ่ะ ทุกคนต้องพยายามเก็บเวล เก็บอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะงงว่าแบบ เก็บเวลถึงแล้ว แล้วพอกดขอเข้าร่วมกลุ่มแล้วทำไมเขาถึงไม่ให้เราเข้ากลุ่มเนาะ คือการเข้ากลุ่มแบบนี้มันยากค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทักไปถามพวกทางแอดมินกลุ่มเนาะว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกลุ่มที่พิมพ์อยู่เนาะ กลุ่มทางการเนี่ย เขาจะไม่พูดถึงบุคคลที่สามเลยค่ะ จะเป็นกลุ่มแฟนคลับที่แบบคุยแต่กับดาราที่เราอยู่ด้วยเท่านั้นว่าแบบวันนี้เขาไปถ่าย วันนี้เขาไปทำกิจกรรมอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่สามารถพูดถึงบุคคลที่สามได้เนาะ อย่างเช่นแบบ อุ๊ยซีเรื่องเทียบท้าปัตตภีนะคะ แบบหยางหยางหล่อมากเข้ากับเจมากอะไรอย่างเงี้ย คือไม่สามารถพูดได้เนาะ เป็นกลุ่มที่เฉพาะเราต้องคุยแต่ดาราของเราเท่านั้น อย่างกลุ่มของหยางซีนิ่งนะคะ เป็นนางรองเรื่องมันคงเป็นความรัก คุ้นไหมไม่คุ้นเดี๋ยวพิมพ์แปะรูปไว้ให้เนาะแล้วก็เป็นนางเอกมินิซีรีส์เรื่องกับดักรักเกซีโอนั่นเอง ซึ่งหยางซีนิ่งนะคะก็ อยู่ในกลุ่มที่พิมพ์อยู่ด้วย นานๆเขาจะมาคุยทีเวลาเขามาคุยนะ พิมพ์ก็จะแบบดีใจมากเลยคือแบบคือเหมือนเราเข้าไปถึงเขาแล้วอะนิดนึงอะอย่างน้อยก็มีเปอร์เซ็นต์เข้าไปถึงเนาะ ซึ่งกลุ่มพวกนี้นะคะจะเข้ายากมากทุกคนจะต้องเล่นเจ้าตัวเชาฮวาให้เป็นเนาะคอยติดตามเลยเดี๋ยวพิมจะมาสอนเล่น แต่ถ้าสำหรับใครต้องการแบบติดตามเฉยๆคือชื่นชอบคือไม่ได้แบบว่า อยากจะ ติดตามไปยันถึงกลุ่มแฟนคลับเขาหรือว่าอยากรู้ทางฝั่งจีนอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรสามารถเล่นปกติได้เนาะแต่ถ้าใครที่แบบอยากรู้ทางฝั่งจีนอย่างเงี้ยก็ต้องเล่นเจ้าตัวเชาฮวาให้เป็นเนาะแล้วก็ต้องรู้วิธีการโพสด้วยเขาจะมีหลักการโพสของเขาเดี๋ยวว่างๆพิมจะมาสอน ต่อมานะคะมาดูหน้าหลักของ Weibo กันค่ะนี่ อันนี้ก็เหมือนเป็นฟีดเหมือนฟีด Facebook บ้านเรานั่นเองคือก็จะมีโพสต์ต่างๆที่เราติดตามเนาะ ถ้าเราอยากโพสต์บ้างก็ให้ไปตรงที่บวกแล้วก็ก็จะมีให้โพสต์ทั้งเขียนข้อความรูปวิดีโอหรือรีวิวหรือว่าถ่ายทอดสดค่ะ การโพสต์นะคะก็จะมีหลักการโพสต์สำหรับชาวติ่งที่อยากเข้ากลุ่มหลักนะเดี๋ยวจะมาสอนนี้พูดย้ำย้ำย้ำเลยนะเพราะว่าต้องติดตามเลย ต่อมานะคะก็จะเป็น supergroup ก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมชาวว่า ต่างๆที่เขาโพสต์กันเนาะ โอเคต่อมานะคะก็จะเป็น message นี่ก็จะเป็นทั้งแชทแล้วก็แจ้งเตือนนะพอกดเข้ามาก็จะมีทั้ง activity ที่เป็นแจ้งเตือนต่างๆแล้วก็ message ก็คือข้อความนี่ พิมพ์มีทั้งกลุ่มที่แฟนคลับตั้งกันเองแล้วก็กลุ่มทางการเนาะ โอเคถ้าใครอยากมาลองคุยกับแฟนคลับจีนเนาะหรือว่าอยากจะรู้ทางฝั่งจีนแฟนคลับจีนเขาเป็นยังไงก็สามารถลองเข้าได้เนาะแม่จีนน่ารักมากทุกคนคือเขาคัดคนประสาทออกอะเข้าใจไหมแบบกลุ่มทางการเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคัดคนที่แบบว่า ชอบจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้าเลยนะบอกเลยเขาจะคัดคนประสาทออกแล้วกฎของกลุ่มทางการนะคะก็คือห้ามแคปข้อความที่คุยกันในกลุ่มนั้นไปโพสต์เนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทางการหรือว่ากลุ่มที่เป็นแฟนคลับตั้งกันเองเนาะกลุ่มแฟนคลับตั้งกันเองเนี่ยก็จะอ่านแบบอนุโลมไม่เป็นไรไม่ได้สนใจอะไรมากแต่กลุ่มทางการหรือว่ากลุ่มที่มีดาราจีนอยู่นะคะเขาบังคับว่าห้ามแคปแชทเนี่ยแชทกลุ่มที่คุยกันเนี่ยออกไปเผยแพร่ข้างนอกเด็ดขาดไม่งั้นเขาจะลบออกจากกลุ่มหรืออาจจะอยู่ในแบ็คลิสต์ของเขาก็ได้เนาะ โอเคอันนี้พิมพ์เห็นได้แค่นี้นะคะไม่ได้เปิดได้ดูเลยนะ และสุดท้ายนะคะคำว่า me ก็คือโปรไฟล์เรานั่นเอง ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลนะคะ อันนี้หลายคนถามมาเยอะมากว่าแก้ไขข้อมูลโปรไฟล์อยากเปลี่ยนชื่อ Weibo ทำยังไงนี่ ทุกคนดู ทุกคนเห็นเข้ามานะ แล้วทุกคนก็เห็นตรงเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรวะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะวงไว้ให้ดู พอกดปุ๊บนะคะ ก็จะมี update your information นะคะ ก็แก้ไขได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนชื่อหรือว่าแก้ไขข้อมูลต่างๆ ก็สามารถแก้ไขได้เลยค่ะ ง่ายกันไหมคะทุกคน แค่นี้ก็แบบเป็นการฝึกเล่น Weibo แบบเบื้องต้นแบบ basic basic แล้วเนาะ เล่นเป็นเข้าใจได้ก็ สามารถติดตามดาราจีนได้อย่างฉลุยเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ โหลด Weibo มาก็จะงงๆฟังก์ชันมันนิดนึงว่า ส่วนใหญ่แฟนคลับจีนหรือว่าพวกคนจีนนะเขาเล่นกันยังไงเจ้าตัว Weibo เนี่ย ซึ่งเพื่อนพิมพ์ก็งงเหมือนกันเนาะว่ามันเล่นยังไงวะงงไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยคือเอามาไว้ติดตามดาราดูดาราโพสเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบพิมพ์นะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เนาะมีสาระแน่นอนทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะถ้าพิมพ์ไปตอบได้พิมพ์ก็จะไปตอบเนาะโอเคค่ะ ถ้าใครอยากไม่พลาดคลิปดีๆจากพิมพ์เนาะคลิปต่อไปพิมพ์จะเอาอะไรดีๆมานำเสนออีกนะคะ ต้องคอยติดตามกันเลย ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพิมพ์อีกเนาะโอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย